สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Crypto Rock นะครับ โอเคครับเพื่อนๆ อ่า วันนี้นะครับจะพูดเป็นเรื่องอื่นไม่ได้เลยนะครับ นอกจาก Pandora Box นะครับเวอร์ชันสาม กล่องที่ สาม แล้วนะครับสำหรับกล่องที่หนึ่งนะครับผมทำคลิปไปแล้วนะ พี่บอลส่งมาให้เปิด ยี่สิบ กล่องนะครับสำหรับกล่องที่สองนะ วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ผมพลาดนะเพื่อนๆนะก็คือผมซื้อไม่ทันนะครับ เอากุญแจไปแลกตัว box ไม่ทันนะครับเขาเปิดตอนบ่ายสองเออผมเล่าหลายทีแล้วนะ <laughs> แล้วผมก็เลยไปขอเขาบอกสองทุ่มได้ไหมนะเออนะครับ ปรากฏว่ารอบที่สามเดือนมีนาคมนะฮะอ่ะทีมงานเปลี่ยนมาเป็นสองทุ่มให้นะครับ ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ ซึ่งถึงแม้ผมจะแลกจำนวนน้อยนะเพื่อนนะ แต่ก็ถือว่าได้แลกเออนะครับ เพื่อที่ว่าจะมาทำคอนเทนต์ตรงเนี้ยนะครับ ให้กับเพื่อนๆนะ ผมใช้เวลาในการสะสมกุญแจนะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะครับ จนถึงเดือนมีนาคมนะ ต้องบอกว่าพูเนี่ยเป็นพูที่สู้กันหนัก สู้กันหนักทำไมถึงสู้กันหนัก เพราะว่า ของนะครับระดับที่เรียกว่าหายากมากๆอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะที่ white paper นะครับเพื่อนๆ อุ๊ย นะครับ อ่ะมาดูของกันนิดนึงนะนะครับ ตัว box นะฮะ กล่องขวัญนะครับ แล้วก็ไปที่ ตัวเวอร์ชันสามนะฮะ Pandora Box สาม นะครับ ต้องบอกว่า อืม โอเคของเนี่ย ในกล่องเนี่ยมันถูกปรับออกมาให้ ค่อนข้าง คือผมว่าดีกว่าหลายๆกล่อง อืม เพราะว่าหลายๆกล่องเนี่ยมันเป็นเมื่อก่อนเนาะ เออ อย่างสมมติเพื่อนๆเปิด Morning Box ขึ้นมาอย่างเงี้ย อุ้ยได้ seed แบบระดับร้อย seed อย่างเงี้ย อันนี้เป็นพัน seed ละนะครับ อ่า นะฮะ empty bottle ยี่สิบห้า นะครับ อันนี้เจ็บหน่อยนะนะครับ อ่ะ นะครับ ซึ่งผมเองบอกเลยว่า อ่า ของระดับเนี่ย Thunder Loop ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง สาม สี่ นะ Piece of Cow pandant นะ อ่า ตัว necklace ต่างๆ โอ้โห ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆ ผมเปิดอยู่ สิบสอง กล่องนะครับ คือผมสะสมมาได้ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คีย์ด้วยกันนะครับ ก็แลกได้ทั้งหมด สิบสอง กล่องนะฮะ ก็ไม่ได้คาดหวังเลย บอกเลยไม่ได้คาดหวังนะ ถ้าได้จริงๆแบบโอ้โห ถือเป็นแบบโบนัสเหมือนถูกหวยอะนะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากได้จริงๆนะครับ นั่นคือแหวน เออ แหวนนะ โดยเฉพาะตัว maseng นะครับ โอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ คือเพื่อนๆเปิด หนึ่งร้อย กล่องมีโอกาสได้ ห้า วง ถูกไหม ถ้าเพื่อนๆเปิด ยี่สิบ กล่อง เพื่อนๆจะได้ หนึ่ง วงนะครับ ผมเปิดแค่ สิบสอง กล่อง เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะได้แหวนนะครับ ค่อนข้างจะน้อย นะฮะ ได้แค่ครึ่งวง เออ <laughs> นะครับ อ่ะ ทีนี้นะฮะ ถามว่าแล้วผมเปิดได้ไหมนะครับ ผมเปิดได้ไหมนะครับ ก็อ่ะ เดี๋ยวโชว์ระดับ อ่า สำนักของ Crypto Rock แล้วเนาะ เออ มันก็ต้องได้สินะเพื่อนๆ อืม นะครับ ผมก็ไปเปิดที่บ้านผมนั่นแหละนะครับ ก็ปรากฏว่า อ่ะ กล่องแรกที่เปิดเลยนะเพื่อนๆนะ นะครับ maseng มาเลย เออ นะฮะ ต้องเรียกว่า อ่ะ ขอเสียงปรบมือกันนิดนึงนะ เออ เพื่อนๆ ครับ กล่องแรกมาเลย คือ คือแสงสีม่วงนี่มาก่อนเลย จังหวะนั้นนะ แสงสีม่วงมาว้าบ ผมแบบ อ่า แหวนวงไหนเอ่ยนะครับ ปรากฏว่ามา maseng มาเลยนะ ก็ โอเคเลยนะครับ เรียกว่ากล่องถัดๆไปก็เริ่มแบบชิลละ เอ้ย อย่างน้อยแบบมาแล้ว แหวนมาแล้วนะ เออ อะไรเงี้ยนะ ก็ปรากฏว่าเปิดมาได้เกือบท้ายๆนะ เออ ได้แหวนลิงมาด้วย อ่า นะครับ ตัว Walk Ring มาด้วยนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ได้ใช้ เพราะว่ามันเป็นสายขวานนะครับ เดี๋ยวผมเปิดไปดูให้ อ่า เอ๊ะ ให้ดูออฟ อ่า ได้ ได้ไหม อ่า พอดีผมเข้าป่าอยู่นะ พอดีตัวแหวนตัวลิงตัวเนี้ย มันเป็นออฟ อ่า สาย wood chopping อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยมันมีคุณสมบัติก็คือ อ่า ช่วย <laughs> ในนี้ไม่มีนะ อ่า มีคุณสมบัติช่วยในการ อ่า เพิ่ม drop epic material อ่ะ ดีเลย เพราะว่าผมเนี่ยไปตีตัว อ่า ฟักทอง อืม ไปตีฟักทองได้สองตัวนะครับ โอกาสเพิ่มโอกาส drop ไอตัว material อีก ถือว่าเป็นโบนัส เพิ่มเสริมเข้ามานะครับ จากที่แบบ เออ ใส่แหวนไม้ใช่ไหม ใส่แหวนนี้เสริมเข้าไปโอกาสที่จะได้ตัวระดับ เอ อาร์ เอ็ม เนาะ เออ ขอบม่วงก็มีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ ตัว maseng เออ ปรากฏว่ามันเป็นแบบสาย smashing พอดีนะครับ แล้วเป็น chaos damage ซึ่งมันตรงกับการที่ผมเนี่ยจะเข้าไปที่ตัว Pandora Island พอดีเพื่อนๆ เออ แต่พอดีนะเสียอย่างเดียวนะครับ ก็คือว่าเท่าที่ดูออฟของมันเนี่ย คือว่ามันจะได้ออฟ น่าจะเป็น เท่าที่ผมดูนะ น่าจะเป็นออฟแบบ ออฟแบบบวย <laughs> นะครับ เออ แต่ก็ไม่เป็นไร ผมทดสอบและ test มาแล้วนะครับ นั่นก็คือผมสามารถที่จะ ช่วยนะครับ มันสามารถช่วยผมเนี่ยสามารถปิดตัว Echo ได้ภายในสองไม้ เออ ผมโดน Echo ไม้เดียว ผมโดน Echo ตัว Echo คือตัวค้างคาวนะ จากที่ผมเนี่ยต้องปิดมันสามไม้นะครับ ผมเหลือปิดมันแค่สองไม้ โดนมันตีกลับมาแค่ไม้เดียว โอ้ ช่วยเยอะมากเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นผมสามารถปิดมันสองตัว นะครับ ได้ในหนึ่งหิน เออ ผมถือว่าผมโอเคมากแล้ว แล้วยิ่งถ้าไปติดโล่นะ ผมไปเก็บตัวอื่นต่อได้อีก อืม นะครับ แบบเนี้ยมีประโยชน์ช่วยงานใช้งานได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ อ่ะนะครับสำหรับตัว maseng เนาะเออเห็นปล่อยกันเมกาแลนด์อยู่ประมาณหลักพันเนาะเพื่อนเนาะแต่บวยของผมนี่ผมไม่แน่ใจนะอาจจะหลักร้อย <laughs> นะครับอ่ะนะแล้วก็ตัวแหวนลิงนะก็ปล่อยกันอยู่หลักร้อยเนาะเพราะมันช่วยเรื่องของอ่า drop material นะครับแต่ลึกๆนะเพื่อนๆนะผมเชื่อว่าอย่างนี้ ผมเชื่อว่าแหวนพวกเนี้ย อันนี้กาวส่วนตัวนะกาวส่วนตัวแบบอ่าไม่มีข้อมูลเลยนะแบบเรียกว่าเออแบบเดาแบบล้วนๆเลย นะครับผมเชื่อว่าแหวนเนี่ยมันอาจจะตีบวกได้ เออ โอเคมันอาจจะตีบวกแบบไม่ได้เปิดสล็อตนะแต่มันอาจจะตีบวกคล้ายๆแบบพวกคู่หูสัตว์เลี้ยงอ่ะคือตีขึ้นไปแล้วมันแบบมีออฟเพิ่มตรงนั้นเพิ่มอันนี้อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะ เพราะอะไรรู้ไหมเพื่อนเพราะผมว่าแหวน อืมแต่อีกใจหนึ่งอ่ะผมนึกอย่างนี้คือว่าแหวนอันเนี้ยโอกาสที่ได้คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะ เออแต่ก็ ไม่รู้สิผมรู้สึกว่ามันควรจะตีบวกได้ มันถือเป็นอุปกรณ์อาวุธช่วยเสริมชนิดหนึ่ง อืมมันเหมือนกับพวกค้อนพวกขวานพวกอะไรอย่างเงี้ยขนาดคู่หูยังตีบวกได้เลยแหวนเนี่ย ไม่รู้เกาเองนะเพื่อนนะ <laughs> ครับ ว่าอนาคตมันอาจจะบวกได้อาจจะบวกได้แบบ ไม่มากไม่น้อยไม่เยอะไม่อะไรเพราะผมเชื่อว่าเขาอยากจะเบิร์นตัวพวกของที่แบบมันล้นมันเกินอยู่ในเกมบ้างอยู่แล้วด้วย อันเนี้ยความคิดเห็นส่วนตัวนะเออฟังหูไว้หูนะครับ <laughs> นะอ่ะโอเคเพื่อนๆมาตอนแรกวันนี้ความจริงอุ้ย เกมพังอ่ะอีกแล้ว ใครไปเตะปลั๊กฮะเหมือนคราวที่แล้วเลยนะฮะ เออนะฮะพี่โอมแซวมาบอกคราวที่แล้วใครเตะปลั๊กคุณแวนนะ คลิปที่แล้วนะครับอ่ะเข้าเกมไปใหม่เข้าเกมไปใหม่นะ อ่ะ อ่ายินดีกับพี่บอลกับพี่ทูด้วยนะนะครับได้ของระดับโอ relic เนาะนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับได้ตัว pandant มั้งถ้าผม ตัวจี้เนาะเออนะฮะยินดีด้วยนะครับก็โอ้ขายกันผมบอกเลยว่าหลักหมื่นหลักหลายหมื่น นะครับ แหม อยากจะได้อยากอยากจะมี feeling อย่างนั้นกับเขาบ้างว่าแบบเฮ้ยเปิดแล้วมันได้อะ feeling เป็นยังไงนะครับ เออไม่เคยไม่เคยมี feeling นั้นนะอ่ะนะครับ อ่ะมาครับแต่ได้แหวนก็ดีใจละเพราะว่า เอาตรงนะผมแบบสิบสองกล่องเนี่ยผมทำใจล่วงหน้านะตอนนั้นเปิดยี่สิบกล่องให้พี่บอลถูกป่ะเปิดยี่สิบกล่องให้พี่บอลตอนนั้นนี่แบบ ได้ตัวแหวนมาวงหนึ่งเออแหวนชูมั้งนะแล้วก็ได้เสื้อ เสื้อเสื้อนอนไม่ได้นอนเออนะหนึ่งอันนะครับยี่สิบกล่อง สิบสองกล่องเปิดเองผมแบบเออ มันจะ empty bottle สิบสองอันไหมล่ะเออผมก็แบบ ไม่มั่นใจนะครับ แต่มันได้มาสองวงอย่างเงี้ยเออผมถือว่าโอเคแล้วนะผมถือว่าโอเคมากนะครับถือว่าโอเคเลยแล้วก็ได้ทั้งคู่ได้ใช้ทั้งคู่เออต้องบอกงี้นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าโอเคมากอ่ะสำหรับคลิปนี้นะเพื่อนนะนะครับ ก็ อืม ผมก็จะมาทำการนะ อ่ะปิด โชว์ศักยภาพ <laughs> เป็นการ โชว์ศักยภาพนะเออของแหวนที่เพิ่งได้มาเรียกว่าได้ใช้ประโยชน์จริงๆนะจากที่แบบปิดตัว Echo นะ ได้ตัวเดียวนะครับตอนนี้ปิดได้สองตัวอ่ะมาดูกันหน่อยนะครับเพราะว่ามันเพิ่มอ่ะมาดูคุณสมบัตินิดนึงนะตัวคุณสมบัติลองเว้ยของผมนะ <laughs> Chaos Damage บวก สี่เปอร์เซ็นต์ ผมเข้าใจว่าตัวท็อปน่าจะเป็นบวกหกนะนะครับแล้วก็ Monster Spawn Rate ผมเห็นกันบวกห้านะเพื่อนๆนะนะครับแล้วก็ Smashing Damage อันนี้บวกสองเป็นมาตรฐานอยู่แล้วก็คือถ้าเป็นแหวนวงเนี้ย Smashing Damage บวกสองอยู่แล้วซึ่งตรงเนี้ย ผมเดานะ ตีบวกมันอาจจะบวกขึ้นมาได้ป่ะเออตีบวกมันอาจจะเป็นบวกสามอะไรอย่างงี้นะ ไม่แน่ใจนะ <laughs> นะครับ กาวไว้ไกลๆกาวไว้ไกลๆเออนะนะครับอืมก็เลยเป็นการใช้คู่กันใช้ร่วมกันนะครับใช้คู่กันกับแหวนไม้ที่มีอยู่นะครับแล้วมันแบบ มันเหมือนมันโชคดีอ่ะเพื่อนๆเออมันได้ smashing damage พอดีแล้วมันเป็น chaos เพราะว่าอ่าต้องบอกว่า Pandora Island เนี่ย Chaos ตัว Amethyst ตัว Orchid Jewel เนี่ย ใช้หนักเนี่ยเห็นเพื่อนๆผมติดมาเนี่ยนะติดมาเลยนะฮะเจ็ดเม็ดนะครับติดตัว Quantic Jewel มาเม็ดหนึ่งอืมนะฮะ นะครับเผื่อแบบติดโล่ไงนะฮะก็ ตีตัวอื่นเพิ่มได้อีกนะนะครับอ่ะโอเคเพื่อนๆคลิปนี้ไม่ยาวหรอกนะครับก็เรียกว่ามาเปิดกล่องแล้วก็บอกเพื่อนๆแหละว่าได้อะไรนะครับแล้วก็ อ่ามา ดูว่าศักยภาพของมันเนี่ยพอมันช่วยได้อย่างเงี้ยเออทำให้เราแบบเล่นได้เก็บ monster ได้ดีได้เยอะขึ้นนะเออนะมาดูกันนะครับ เนี่ย อ่ะ แล้วตัวเนี้ยเป็น monster ระดับกลางนะครับมันมีโอกาสได้ตัว Empower Rune เนี่ยเมื่อกี้ที่มัน drop ออกมานะเพื่อนๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรียกว่าแจ่มเลยนะครับเนี่ยติดโล่ปั๊บอ่าเห็นไหม ผมไปเก็บต่อเลยฮะอีก map หนึ่งเลยนะอย่างนี้นะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าหินนี้ผมได้เท่าไหร่นะครับ นะครับ เดินหาครับ มันช่วยเพิ่ม Monster Spawn Rate ด้วย ถูกไหมเออ แต่มันเพิ่ม สาม นะฮะ ครับ ถ้าเจอตัว จี บี ผมจะตี จี บี ก่อนนะ ก่อนปุกปุยนะครับ เพราะว่าตัว จี บี อ่า โอกาสได้ตัว อ่า เขาเรียกว่าตัวอะไรอ่ะ อ่ะ มาดูกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆ เป็นข้อมูลนะ เป็นข้อมูล อ่า ตัว จี บี นะครับ โอกาสที่มันจะได้ของขอบม่วง อืม เอ อาร์ เอ็ม อ่ะนะครับ มันอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ปุกปุยอ่ะมันอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะเลือกตี จี บี ก่อนนะครับ ถ้าผมเจอ จี บี นะฮะ เนี่ยนะฮะ อ่า ผม แล้ว อ่า ตัว เอช พี ผมเหลือเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นสบายฮะนะครับ ติดโล่อีก อ่ะ แหม เดี๋ยวลองไปลุ้นกับ โอ้โห เพื่อน จี บี สามตัว <laughs> เยอะจัดๆ อ่ะ ลองวัดใจเผื่อติดโล่สักตัวหนึ่งนะ อ้าว จีหมดฮะ เดี๋ยวไปเก็บปุกปุย เก็บไปลองไปซัดกับปุกปุยเผื่อติดโล่ เออ โอ้ย ถ้าติดโล่อีกนะ เก็บได้อีกตัวนะ โอ้โห เก็บได้เยอะเลย ไม่งั้นเก็บได้สี่ตัวเลยนะ นะ <laughs> กลับบ้าน อ่ะ มาดูกันครับเพื่อนๆ อืมโอเคนะครับ สำหรับหินนี้นะครับ ผมก็ได้หนังมา แปดสิบ เลยเนี่ย เพราะเก็บไป สาม ตัวนะครับ แล้วก็ได้ตัว Empower Rune มา หนึ่ง นะ เออ ดรอปอันนี้มา หนึ่ง นะครับ เอ อาร์ เอ็ม แล้วก็ได้หินรูนมา ยี่สิบห้า หินนะครับ อ่า ตีไปเฉลี่ยเฉลี่ยก็ได้ประมาณ อ่า สาม อ่า สามในห้า ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Chicken Food หนึ่ง Chicken Food ละนะครับ หนึ่งหิน อันนี้นะ อืม นะครับ อ่ะ เพื่อนๆก็ประมาณนี้ครับ ก็ส่วนอันอื่นนะ ผมก็เปิดได้เป็น อ่า พวกเมล็ดสีต่างๆ เออ นะฮะ ซึ่ง ซึ่งโอเคนะ ผมบอกเลยว่ามันโอเคสำหรับแครอท เออ ผมบอกสั้นๆแค่นี้แล้วกัน มันโอเคสำหรับภูแครอทตอนเนี้ยนะครับ บอก บอกเบาๆด้วยกระซิบกระซิบนะ เออ นะฮะ ได้คืนมาเยอะอยู่นะครับ ได้คืนมาเรียกว่าช่วยลดต้นทุนของสิ่งที่ผมไอ้นี่ไปนะครับ แล้วก็ตอนนี้เพื่อนๆกล่องยังไม่หมดนะ เออ มาดูกันนิดนึง คราวที่แล้วเนี่ยประมาณ หก ชั่วโมงเนาะ กล่องหมดนะฮะ ตอนนี้เหลืออยู่กี่กล่องฮะ เหลืออยู่ประมาณ อุ้ย ยี่สิบเจ็ด กล่องเพื่อนๆอืมแต่เพื่อนๆไม่ต้องร้อนใจไปสำหรับเพื่อนๆที่อยากเปิดจริงๆอยากลองเปิดจริงๆนะแต่ราคามันจะสูงหน่อยนะครับอันนี้ใช้ร้อยคีย์ใช่ไหมอ่านะครับ หนึ่งร้อยคีย์ เพื่อนๆหากุญแจไม่ทันตอนเนี้ยเพราะว่าบางคนเขาเอามาเปิดเขาว่าอะไรเขาอาจจะไม่ได้ขายเป็นกุญแจเนาะ เพื่อนๆไปเมกาแลนด์ เมกาแลนด์ผมเห็นวางขายกันเต็มเลยฮะ นะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบ ความจริงสองร้อยห้าสิบบาทเนี่ยมันก็ประมาณหนึ่งร้อย lumi อืมหนึ่งร้อย lumi นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ก็ถือว่าเป็นราคามาตรฐานนะเออถือว่าเป็นราคามาตรฐานนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าใครซื้อกุญแจล่วงหน้าเนาะราคากุญแจจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ เออนะครับ เรียกว่าหนึ่งร้อยดอกอ่ะต้องซื้อกันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ประมาณนี้ ออกก็ถูกกว่าสิ <laughs> โอเค ถูกกว่าถูกกว่าเออผมผมผมมีซื้อผมมีซื้อนะครับซื้ออยู่เหมือนกันมีไปอุดหนุนพ่อค้ามานะครับจากสิบสองกล่องเนี่ยนะมีไปอุดหนุนมาร่วมด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าภูนี้แข่งขันกันหนัก ลงกันโอ้สองร้อย เอ่อสองแสน usdt นะครับ หลายล้านสี่ล้านอ่ะเออโดยประมาณนะเพื่อนนะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้กว่าจะขุดได้วันหนึ่งกี่ดอกกี่ดอกนะผมสะสมมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเออทีนี้อยากคอนเทนต์เนี่ยอยากทำสักอีกสองกล่องก็เลยไปอุดหนุนเพิ่มนะครับเขาขายกันอยู่ประมาณเอ่อ หนึ่ง หนึ่งหนึ่งดอก หนึ่งดอกหนึ่งจุด สี่บาท อืมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยร้อยดอกก็ร้อยสี่สิบบาทเพื่อนๆมาซื้อตอนนี้มันจะอยู่ที่เนี่ยราคาอย่างเงี้ยเออซึ่งมันค่อนข้างจะสูงนะครับก็คือเป็นราคา เต็มๆและเป็นราคาเต็มๆนะครับอืม ก็ ใครอยากเปิดจริงๆใครอยากจะลุ้นนะก็ต้องบอกว่ามันมีความ เสี่ยงอยู่ <laughs> นะครับเพื่อนๆเออนะฮะถ้าจะเปิดก็ก็ก็อยู่ที่ว่าอ่ะเพื่อนๆยอมจ่ายได้ไหมเออยอมยอมถ้ามันเกลือจริงๆอ่ะนะครับก็ต้องทำใจเผื่อนะทำใจเผื่อนะครับอ่านะครับอันนี้ก็ถูกหน่อยเมื่อกี้ สองจุดห้า ครับใช่ไหมอันนี้ สองจุดสองห้า ครับอ่าสองร้อยต้นๆนะครับ แล้วก็เนี่ย ตัว pandant เนี่ยนะฮะ สามหมื่นห้าพัน ผมบอกเลยว่า สองหมื่น อัพอ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นการจะมาประกอบกันได้นะผมว่า สี่ห้าหมื่น นะครับประกอบเป็นชิ้นแบบสามชิ้นนะเอามารวมกันนะนะครับให้ได้ตัวท็อปสุดนะนะครับ อ่ะโอเคเพื่อนๆก็ให้เป็นกับข้อมูลกับเพื่อนๆนะใครเปิดได้ชิ้นนี้ผมบอกเลยนะครับของระดับ Legendary นะฮะ Moon นะครับ Moon แน่นอนนะครับคืนทุน กำไรนะแน่นอนนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับกล่องใกล้หมดแล้วใครอยากจะเปิดจริงๆนะครับมาที่เมกาแลนด์นะครับราคาสูงหน่อยแต่ว่าก็ยังมีให้เปิดนะครับส่วนของมันจะเหลืออะไรบ้างยังเหลืออยู่ไหมอ่า แหมใครส่อง test นง test ใครส่องอ่า ในตัว อ่า chain ได้ นะครับก็น่าจะพอรู้อะไรออกไปบ้างอะไรยังเหลืออะไรยัง ค้างคาอยู่นะนะครับอ่าโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับสั้นๆนะฮะแล้วก็ พรุ่งนี้อาจจะงดกิจกรรมที่ Discord นะเพื่อนนะพอดีผมช่วงนี้ไปต่างจังหวัดรัวๆเลยครับแล้วก็ความจริงวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะทำคลิปนะความจริงค่อนข้างจะเหนื่อยและเพลียมากแล้วนะครับแต่ว่าถ้าไม่ทำคิดว่าอาจจะไม่ทำยาวเลยเพราะว่าไปต่างจังหวัดนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะตอนผมมีเวลานะครับยังมีไอเดียที่อยากจะทำคลิปอีกหลายไอเดียเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ